สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำสินค้ารุ่นพิเศษนะคะของทางร้านคือชุดห้องนอน สาม ชิ้นรุ่น Wisdom ค่ะ ที่มีขนาดเตียงทั้งหมด สาม ขนาดนะคะ มี สามจุดห้า ฟุต ห้า ฟุต แล้วก็ หก ฟุตค่ะ โดยเตียงที่อยู่ในคลิปนะคะ คือเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตค่ะ เป็นเตียงบานเลื่อนนะคะ ที่สามารถวางของได้แบบจุใจเลยค่ะ วัสดุเป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ แข็งแรงทนทาน และก็รับน้ำหนักได้เยอะด้วยนะคะ ส่วนถัดมานะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนค่ะ ความสูงของตัวตู้นะคะอยู่ที่ สองร้อย เซนค่ะ ตัวตู้นะคะก็จะมี สอง ลิ้นชักด้านล่างให้ด้วยค่ะ สามารถเก็บของอเนกประสงค์ได้เลยตามที่ลูกค้าสะดวกนะคะ แล้วชิ้นสุดท้ายภายในเซ็ตคือโต๊ะแป้งขนาดความกว้าง แปดสิบ เซนค่ะ ที่ตรงกระจกสามารถเปิดเป็นช่องเก็บของได้สำหรับลูกค้าที่มีของตกแต่ง หรือเครื่องสำอางพวกครีมอะไรแบบนี้นะคะ โอ้โห เก็บได้จุใจแน่นอนค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง สีค่ะ โดยสีในคลิปนะคะจะเป็นสี Solid Jean ค่ะ แล้วอีกสีหนึ่งจะเป็นสี Walnut Jean เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ขายดีที่สุดของทางร้านนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ทำเป็นคอนโด อพาร์ตเมนต์หรือห้องเช่า เพราะว่าดีไซน์ของตัวตู้และก็สีเนี่ยสามารถเข้ากับได้ทุกรูปแบบห้องเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่างในเซตนี้ขนาด สามจุดห้า ฟุตนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ โดยราคารุ่นอื่นๆนะคะ ก็ขึ้นตามนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะของทางร้านจะส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้านส่วนต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่งสามารถสอบถามแอดมินก่อนได้นะคะ คลิปถัดไปจะมารีวิวอะไรลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้ได้เลยค่ะ